หัวข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของบริษัท Shopee Shopee เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ มีสำนักงานใหญ่ในประเทศสิงคโปร์ อยู่ภายใต้บริษัท ซีกรุ๊ป เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการในประเทศสิงคโปร์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และขยายไปยังประเทศมาเลเซีย ไทย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และบราซิล ให้บริการซื้อและขายสินค้าออนไลน์ให้แก่ผู้ใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน โดยมุ่งเน้นในแพลตฟอร์มโทรศัพท์มือถือและสื่อสังคม ประวัติ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Shopee เปิดตัวในประเทศสิงคโปร์ เป็นตลาดซื้อขายแบบโซเชียลที่มุ่งเน้นการใช้งานผ่านมือถือ ผู้ใช้สามารถเลือกซื้อและขายสินค้าในในแพลตฟอร์มได้ในทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และแพลตฟอร์มการชำระเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกในการช้อปปิ้งออนไลน์ได้ง่าย ปลอดภัยแก่ผู้ขายและผู้ซื้อ โครงสร้างธุรกิจ Shopee เริ่มต้นด้วยตลาดระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค ซี ทู ซี Shopee ไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมและค่าคอมมิชชั่นกับผู้ขาย แต่เนื่องจากการแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำให้ Shopee เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่ โดยเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการชำระเงินร้อยละสองจากผู้ขาย ยกเว้นช่องทาง AirPay Wallet ซึ่งเป็นพันธมิตรโดยตรง Shopee จะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียม Shopee ไม่มีคลังสินค้าและเป็นพันธมิตรกับผู้ให้บริการจัดส่ง เพื่อสนับสนุนโลจิสติกส์แก่ผู้ใช้บริการ ส่วนแบ่งทางการตลาด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ Shopee มียอดดาวน์โหลดใน App Store เป็นอันดับหนึ่ง ระบบ ไอ โอ เอส มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านรายการ ไตรมาสที่สี่ของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีมูลค่าการขายสินค้ารวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ เปิดโครงการใหม่เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นโครงการที่เรียกว่า Shopee University ซึ่งเป็นศูนย์อบรมปฏิบัติและฝึกหัดเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในด้านธุรกิจต่างๆ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก หกสิบเอ็ด ได้เปิดตัว Shopee มอลล์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หุ้น ไอ พี โอ บริษัทแม่ของ Shopee ได้ซื้อหุ้นสามัญครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เมื่อเดือนตุลาคมปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในราคา หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่เทนเซ็นต์เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์หลังจากการจดทะเบียนในตลาดหุ้นครั้งนี้ มีส่วนแบ่ง สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และบลูดอลฟิน ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งโดยฟลอเรนซ์ หลี่ ถือหุ้น ถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รางวัลที่ได้รับ Shopee ได้รับรางวัล Top Marketplace ในงาน ไพรซ่า อีคอมเมิร์ซ อวอร์ด สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ซึ่งจัดโดยบริษัท ไพรซ่า จำกัด แอมบาสเดอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ Shopee ได้เปิดแคมเปญ Shopee เก้าจุดเก้า Mobile Shopping Day มหกรรมลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทย ที่นับว่าเป็นประเทศที่มีกำลังในการซื้อสินค้าสูงและความสนใจของผู้บริโภคที่หันมาให้ความนิยมในการซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เติบโตขึ้นทุกปี Shopee จึงให้ความสำคัญกับผู้ต้องการการใช้ผู้ต้องการของผู้ใช้งานเป็นหลัก รวมทั้งการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ตอบสนองต่อทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ ตลอดจนการทำการตลาดด้วยการคัดเลือกแบรนด์แอมบาสเดอร์อย่างณเดชน์และญาญ่า ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Shopee เริ่มแนะนำแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับภูมิภาค แบล็คพิงค์ วงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีรุ่นใหม่ ในครึ่งปีแรก และช่วงแคมเปญ เก้าจุดเก้า Shopee ได้เชิญคริสเตียโน โรนัลโด นักกีฬาฟุตบอลที่มีชื่อเสียง เพื่อสะท้อนวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นที่เป็นหนึ่งเช่นเดียวกับ Shopee การขนส่งของ Shopee Shopee จะเลือกให้บริการขนส่งที่เหมาะสมที่สุด โดยดูจากความรวดเร็วในการจัดส่ง พื้นที่ให้บริการ และน้ำหนักพัสดุพัสดุที่รับได้ที่เหมาะสมกับความต้องการ รูปแบบการขนส่งที่รองรับบน Shopee Standard Delivery ส่งธรรมดาในประเทศ เหมาะสำหรับการจัดส่งพัสดุที่มีน้ำหนักรวมไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัม และ Standard Delivery Bulky ส่งสินค้าขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการจัดส่งพัสดุที่มีน้ำหนักรวมเกินกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป และไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ในปีพในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา Shopee มียอดการดาวน์โหลดสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านครั้ง โตขึ้นเป็นสี่เท่านับจากปี สองพันสิบห้า มียอดการติดตามในโซเชียลมากกว่า สอง ล้านคน มียอดการสั่งซื้อโดยเฉลี่ยสินค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ชิ้นต่อคน Shopee เป็นบริษัทจากประเทศสิงคโปร์ ดูแลโดยบริษัท การีน่า ซึ่งมีผู้ก่อตั้งคือ ฟลอเรนซ์ หลี่ ใช้บริษัท ซีกรุ๊ปในการถือหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทการีน่า ก่อนที่ประกาศขายหุ้นให้กับกลุ่มเทนเซ็นต์โฮลดิ้ง ยักษ์ใหญ่ของจีน สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ทำให้ Shopee แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นในตลาดอยู่ตรงที่ความรวดเร็ว ความปลอดภัย และการนำเสนอสินค้าในราคาที่ถูกกว่า ความรวดเร็ว ผู้ซื้อสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงผ่านข้อความแชท สามารถสอบถามรายละเอียดของสินค้าได้ ความปลอดภัย การซื้อขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันที่เชื่อถือได้ โดยมี Shopee เป็นสื่อกลาง เมื่อเกิดปัญหาก็สามารถสอบถามทาง Shopee ได้โดยตรง สินค้าที่ถูกกว่า ทาง Shopee มีการแจกโค้ดส่วนลด รวมถึงผู้ขายเองก็สามารถลดเองได้เช่นกัน แต่ตรงส่วนนี้ถือว่าแข่งขันกันสูงไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือ Eleven Street ซึ่งทางผู้ซื้อต้องลองเช็คราคาจากหลายๆแหล่งเสียก่อน
ปัจจุบัน Shopee มีให้บริการทั้งหมด เจ็ด ประเทศ ประกอบด้วย ไต้หวัน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์ และล่าสุดคือประเทศไทย Shopee สร้างประวัติศาสตร์ความสำเร็จในแคมเปญ สิบสองจุดสิบสอง Birthday Sale ด้วยสถิติผู้ใช้งานมากกว่า แปดสิบ ล้านครั้ง และขายสินค้าได้ แปดสิบ ล้านชิ้น Shopee ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน ฉายภาพประวัติศาสตร์ความสำเร็จครั้งล่าสุดในมหกรรมส่งท้ายปี สิบสองจุดสิบสอง Birthday Sale กับการทุบสถิติด้วยยอดจำหน่ายสินค้า แปดสิบ ล้านชิ้น ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา มียอดผู้เข้าใช้งานจากทั่วทั้งภูมิภาคมากกว่า แปดสิบ ล้านครั้ง เข้ามาจับจ่ายสินค้านับล้านดีลกับ Shopee อีคอมเมิร์ซกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้ใช้งานอย่างรวดเร็ว Shopee ได้ขึ้นแท่นเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ยอดนิยมสำหรับผู้ใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวันอย่างรวดเร็ว จากรายงานเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซในไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของ iPrice พบว่า Shopee เป็นเว็บไซต์ที่อีคอมเมิร์ซที่มีผู้เข้าชมทั่วทั้งภูมิภาคมากที่สุด อีกทั้งยังถูกจัดอันดับให้เป็นแอปพลิเคชันชั้นนำในหมวดช้อปปิ้ง จากปริมาณผู้ใช้งานเฉลี่ยต่อเดือนจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักช้อปปิ้งหันมาจับจ่ายสินค้าในชีวิตประจำวันบน Shopee มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเซรั่มบำรุงผิว กางเกง ผ้าอ้อม ปากกาหมึกเจล ที่กลายเป็นไอเทมยอดนิยมในประเทศไทยในวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา หัวข้อที่สอง เพื่อศึกษารูปแบบการดำเนินการ โดยประยุกต์ใช้สารสนเทศเพื่อการจัดการขนส่งสินค้าของบริษัท Shopee Mobile Comes First Shopee กลายเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์จะต้องมีการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่เป็นวัยรุ่น เพราะพวกเขาเติบโตมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่เพื่อการสื่อสาร การทำงาน และการหาความบันเทิง ดังนั้นพวกเขาจะชินกับการใช้งานเป็นอย่างดี และ Shopee ก็สามารถใช้ประโยชน์จากตัวเลขการเติบโตอย่างต่อเนื่องของผู้ใช้บริการมือถือได้อีกด้วย และการเปิดตัวของ Shopee ใน ห้า ปีที่ผ่านมาพบว่ากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคำสั่งที่เกิดขึ้นนั้นมักจะเกิดขึ้นบนโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก ดังนั้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น Shopee จึงนำเสนอประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์แบบ end to end ขึ้นโดยตรงบนแอปพลิเคชัน ทำให้ฝั่งผู้ใช้งานสามารถเลือกดูสินค้า สั่งสินค้า ชำระเงิน และติดตามสถานะการจัดส่งได้จบในที่เดียว Hyperlocalization เน้นหนักเจาะตลาดท้องถิ่น การทำความเข้าใจแต่ละตลาดและพฤติกรรมของผู้ใช้ จะทำให้ Shopee รู้ใจลูกค้าและจัดการด้านการตลาดได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศอินโดนีเซีย Shopee ได้เปิดตัว Shopee Barokah เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานชาวมุสลิมโดยเฉพาะ ในด้านของผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อให้สอดคล้องกับหลักศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะในช่วงเดือนถือศีลอด ในประเทศไทยได้มีการนำเอาคู่รัก ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยามาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์อีกด้วย เมื่อผู้คนเห็นว่าแบรนด์นำดาราที่มีชื่อเสียงอิทธิพลมาใช้โฆษณายิ่งทำให้แบรนด์ดูน่าเชื่อถือขึ้น และยิ่งทำให้มีผู้คนเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม Shopee มากเพิ่มขึ้นอีกด้วย การสนับสนุนร้านค้าให้ขยายธุรกิจออนไลน์ Shopee บอกว่าเขามุ่งมั่นที่จะเสริมสร้าง Ecosystem Partner ร้านค้าที่แข็งแกร่งสำหรับผู้ขายขั้นพื้นฐานเลยใช้ Shopee Seller Center คือเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ขายจัดการบริหารหน้าร้านทั้งหมด ทำให้ผู้ขายสามารถจัดการการขายต่างๆได้ครบจบในแพลตฟอร์มเดียว โดยโดยแพลตฟอร์มที่จะมีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้ผู้ขายสามารถติดตามหรือจัดการประสิทธิภาพร้านค้า ทั้งการขาย การชำระเงิน การสต็อกสินค้า และการจัดส่ง Shopee ได้อย่างง่ายดาย และยังมีระบบอำนวยความสะดวกให้ผู้ขายด้วย เช่น การขนส่งสินค้า ผู้ขายสามารถปริ้นใบแปะหน้าพัสดุสินค้าได้เลย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องจ่าหน้าพัสดุเอง และมีรูปแบบที่เป็นทางการเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าอีกด้วย และในด้านการตลาดของ Shopee ยังตั้งเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนคลื่นลูกใหม่ ของการเติบโตทางระบบดิจิทัลในภูมิภาคต่างๆ และสร้างความมั่นใจในธุรกิจจำนวนมากสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้ และเป็นการเข้าถึงโอกาสในการเติบโตภายในภูมิภาคอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลดลง
Shopee เป็นมากกว่าแอปช้อปปิ้ง ด้วย Shopee Food บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ ปัจจุบันตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่มาแรงมากๆ ซึ่งเราก็ได้เห็นในหลายธุรกิจผันตัวมาทำธุรกิจประเภทนี้กันมากมาย ซึ่ง Shopee ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะได้ปล่อยฟีเจอร์ Shopee Food ออกมาให้ผู้ใช้งานได้ใช้กัน Shopee Food คือฟีเจอร์ล่าสุดจาก Shopee ที่ให้ผู้ใช้งานนอกจากจะสามารถช้อปปิ้งจากร้านค้าอีคอมเมิร์ซบนแพลตฟอร์มได้แล้ว ยังให้ผู้ใช้สามารถสั่งอาหารจากร้านค้าใกล้เคียง ผ่านแอปพลิเคชัน Shopee ได้อีกด้วย คล้ายๆกับ GrabFood Robinhood ไลน์ แมน และอื่นๆ ซึ่งในตอนแรก Shopee ได้ launch ฟีเจอร์นี้เฉพาะเพียงแค่ King Village ในประเทศมาเลเซียเท่านั้น ต่อมาก็ได้ขยายครอบคลุมกับผู้ใช้งานของ Shopee ทั่วโลก ซึ่ง Shopee ก็ได้เปิดให้ผู้ใช้งานในประเทศไทยของเราใช้ฟีเจอร์นี้ได้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เอง สำหรับการเพิ่มฟีเจอร์ Shopee Food ในครั้งนี้ ทำให้ Shopee ค่อยๆก้าวเข้าสู่การเป็นแอปพลิเคชันที่มากกว่าแค่ช้อปปิ้ง ในอนาคตก็ต้องมาดูว่า Shopee จะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆที่เข้ามาอีก ทำให้การจ่ายเงินกลายเป็นเรื่องกล้วยๆ หลายครั้งหลายหนเวลาจะซื้อของบนโลกออนไลน์ ระบบการจ่ายเงินมักจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกค้าเช่นกัน ถ้าเกิดว่าระบบการจ่ายจ่ายเงินมีความซับซ้อนยุ่งยาก และมีช่องทางการชำระเงินให้เลือกน้อย จากที่ลูกค้าอยากได้ของชิ้นนั้นมากๆ ก็ทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจไม่ซื้อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น Shopee จึงมีช่องทางการชำระเงินให้ลูกค้าเลือกหลายช่องทาง เช่น มีระบบ Shopee Pay S Pay Later ระบบช็อปตอนนี้จ่ายทีหลังหรือผ่อนชำระ ซึ่งคุณสามารถเลือกผ่อนได้มากสุดถึง หก เดือน และยังมีการตัดเงินจากบัตรเครดิตอีกด้วย มีชำระผ่าน Mobile Banking Internet Banking Online Banking ชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม ชำระเงินปลายทาง เมื่อร้านค้าได้ค่าตั้งตัวเลือกการจัดส่งแบบชำระเงินปลายทาง ที่ต้องชำระทางการชำระเงินที่มากขนาดนี้ เหมือนเป็นการเอาใจใส่ลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าสะดวกใช้งานช่องทางใดก็สามารถเลือกใช้ช่องทางนั้นได้เลย เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว เพราะแต่ละคนก็มีบัญชีธนาคารที่หลากหลาย หรือบางคนก็ไม่มีบัตรเครดิต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้เลือกซื้อของ Shopee นั่นเอง Shopee Code หรือ Cashback ช็อปแล้วได้เงินคืน และจัด Flash Sale Shopee Code หรือเงินเสมือนจริงของ Shopee ซึ่งลูกค้าจะได้รับเมื่อช็อปผ่าน Shopee หลังจากที่คลิกได้รับสินค้าแล้ว ซึ่งสามารถนำ Shopee Code มาใช้ในเป็นการส่วนลดในครั้งต่อไปได้ นอกจากนั้น Shopee ยังแจกโค้ดให้สำหรับผู้ที่รีวิวสินค้าและผู้ที่ชวนเพื่อนมาใช้ Shopee อีกด้วย นั่นเพราะว่า Shopee มีรูปแบบธุรกิจแบบ ซี ทู ซี เป็นหลัก จึงต้องมีรีวิวสินค้าเพื่อทำให้ร้านค้ามีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากโดยปกติเวลาลูกค้าจะซื้อของมักจะชอบดูรีวิวก่อน ว่าสินค้าตรงปกกับที่โฆษณาในร้านค้าหรือไม่ คุณภาพโอเคไหม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยในการตัดสินใจของพวกเขาด้วยเช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมแจกโค้ด ถ้าเราลองกดเข้าไปในแอปดูว่าเราจะเห็นมี pop-up เล็กๆขึ้นมา ซึ่งเกมนี้จะแจกโค้ดทุกๆหนึ่งชั่วโมง ที่ Shopee ทำแบบนี้ก็เพื่อให้คนกลับเข้ามาใช้แอปบ่อยๆ ซึ่งการได้รับ Shopee Code จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไป เช่น สินค้าจาก Shopee Mall ทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ได้รับ หนึ่ง Shopee Code เช็คอินในหน้า Shopee Code Reverse ชวนเพื่อนให้มาสมัคร Shopee Code หรือจ่ายเงินด้วย AirPay เป็นต้น จากการที่มี Shopee Code ก็เป็นการสร้างผลดีให้กับ รองรับการ Integrate กับแพลตฟอร์มอื่นๆ ถึงแม้ว่า Shopee จะมีระบบการจัดการขายที่ดีอย่าง Shopee Seller Center แต่ว่าคนที่ขายของกับ Shopee ก็สามารถนำระบบร้านค้าไป Integration กับแพลตฟอร์มการขายอื่นๆได้ เช่น Spotify WooCommerce หรือ Marketo รวมถึงระบบ Act E-commerce อีก กลยุทธ์การตลาดของ Shopee กลยุทธ์ Localize มองมองเกินไปว่าการออกแคมเปญทางการตลาดและหมวดหมู่ของสินค้า และ Shopee ยังมุ่งตรงไปที่ Partner หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เป็นธนาคารท้องถิ่นในแต่ละประเทศ เพื่อขอความร่วมมือในการชำระเงินผ่าน Payments รวมไปถึงในเรื่องของโลจิสติกส์หรือการจัดส่ง Shopee ก็เน้นความร่วมมือกับหุ้นส่วนทางธุรกิจในท้องถิ่นนั้นๆด้วย เพื่อให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดหรือติดขัด และยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการจัดส่งอีกด้วย Seller Empowerment การพัฒนาคุณภาพของผู้ขายรวมถึงพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจ Shopee มีการจัดโปรแกรม Shopee University เพื่อ train ผู้ขายให้มีความพร้อมกับการขายสินค้าออนไลน์ เนื้อหาแตกต่างกันไปตามระดับ เช่น คอร์สถ่ายภาพเพื่อการขายสินค้าออนไลน์ การสร้างคอนเทนต์หรือการนำผู้ขายที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันประสบการณ์ เป็นต้น
หัวข้อที่ สาม เพื่อการศึกษาผลกระทบของการนำเสนอระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการขนส่งสินค้าของบริษัท Shopee การขยายตัวของเทคโนโลยีสารสนเทศมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ขีดความสามารถในการใช้งานเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันก็มีราคาถูกลง มีการประยุกต์ใช้งานอย่างกว้างขวาง จนกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกคนไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ผลกระทบในทางบวก การเติบโตของอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟน ส่งผลกระทบในหลายธุรกิจ แต่ธุรกิจหนึ่งที่เติบโตมาอย่างมากก็คืออีคอมเมิร์ซ ที่มีผู้แข่งขันหลากหลายเข้ามาเพื่อคว้าโอกาสจำนวนมาก ผ่านมานี้ผู้เล่นรายหนึ่งที่เรียกได้ว่าปาไว มองเห็นช่องทางการตลาดและใช้กลยุทธ์ถูกทางจนกลายเป็นอีคอมเมิร์ซระดับต้นๆของไทยก็คือ Shopee Shopee ได้มีการวิจัยการตลาดอีคอมเมิร์ซในไทยและพบว่าแพลตฟอร์มที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกใช้ในการซื้อสินค้าออนไลน์ ไม่ใช่ e-marketplace แต่เป็นโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม และ ไลน์ นอกจากนี้ยังพบว่า Customer Journey ส่วนใหญ่ยังเกิดขึ้นบนสมาร์ทโฟน และประเทศที่มีผู้บริโภคใช้สมาร์ทโฟนมากเป็นอันดับแรกในเอเชียก็คือเป็นประเทศไทยอีกด้วย หนึ่ง Mobile Come First ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเราจัดว่าเป็นภูมิภาคที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือมากที่สุดในโลก ซึ่งตรงกับรายรายงานของหลายสำนักทั้ง Google เทมาเส็ง และ Bain and Company ที่บอกว่าในภูมิภาคนี้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง สามร้อยหกสิบ ล้านคน และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขจำนวนนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นหลักดังนั้น Shopee จึงมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้และการมีส่วนร่วมบริษัทของโทรศัพท์เป็นหลัก Shopee กล่าวว่าการช้อปปิ้งออนไลน์จะต้องมีการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่เป็นวัยรุ่น และจากการเปิดตัว Shopee ใน ห้า ปีที่ผ่านมาพบว่ากว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคำสั่งซื้อเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม มักเกิดขึ้นในโทรศัพท์มือถือเป็นหลัก ดังนั้นการตอบสนองความเข้าถึงของผู้ผู้ใช้ Shopee จึงได้นำประสบการณ์จากการช้อปปิ้งออนไลน์ end to end ขึ้นโดยตรงบริษัทแอปพลิเคชัน ทำให้ฝั่งผู้ใช้งานสามารถเลือกดูสินค้า สั่งซื้อและชำระเงินและติดตาม จัดส่งได้ในจบในที่เดียวในขณะเดียวกันฝั่งผู้ขายก็สามารถใช้แอปพลิเคชันเพื่อถ่ายภาพสร้างรายชื่อ ตรวจสอบประสิทธิภาพของร้านค้า และติดตามจากการจัดส่งผ่านระบบขนส่ง และการชำระเงินได้เลย สอง Hyperlocation เน้นหนักเจาะตลาดท้องถิ่นเอเชีย เพื่อนำเสนอประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่เกี่ยวข้องมากที่สุด ระหว่างแบรนด์ผู้ขายและผู้ซื้อ ซึ่งการทำความเข้าใจแต่ละตลาด และพฤติกรรมของผู้ใช้จะทำให้ Shopee รู้ใจลูกค้าและจัดการตลาดได้มากขึ้น สาม มอบประสบการณ์ที่มากกว่าการได้แค่ช้อปปิ้งให้ลูกค้า หนึ่งในนวัตกรรมที่สำคัญของ Shopee คือความสามารถในการมอบประสบการณ์ Personalization และประสบการณ์ทางด้านสังคม ที่ให้กับผู้ใช้งานทาง Shopee เองก็ได้ใช้ประโยชน์จาก Data และ เอ ไอ และในการระบุรูปแบบของข้อมูลเชิงลึกจากการค้นหา และข้อมูลการสั่งซื้อของลูกค้า และใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เอ ไอ และ เอ อาร์ เป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อช่วยเหลือแบรนด์ในการมอบประสบการณ์ช้อปปิ้งให้กับลูกค้า อีกด้วย สี่ การสนับสนุนร้านค้าขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ Shopee บอกว่าเขามุ่งมั่นที่จะเสริมสร้าง partner ร้านค้าที่แข็งแกร่งสำหรับผู้ขายขั้นพื้นฐาน เลยใช้เครื่องมือที่จะช่วยบริหารจัดการหน้าร้านทั้งหมดทำให้ผู้ขายสามารถจัดการขายต่างๆ ได้ครบจบในแพลตฟอร์มเดียว โดยแพลตฟอร์มนี้มีการอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ผู้ขายสามารถติดตาม หรือจัดการประสิทธิภาพร้านค้าทางด้านการขายชำระเงินสต็อกสินค้า และจัดส่งบน Shopee ได้ง่ายขึ้น ห้า เป็นมากกว่าแอปช้อปปิ้งด้วย Shopee Food บริการ Food Delivery ปัจจุบันตลาด Food Delivery มาแรงมากๆ ซึ่งเราก็ได้เห็นธุรกิจผันตัวมาทำธุรกิจประเภทนี้กันมากมาย ซึ่ง Shopee ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะได้ปล่อยฟีเจอร์ Shopee Food ออกมา ก็ทำให้ผู้ใช้ ผู้ใช้ Shopee Food คือฟีเจอร์ล่าสุด Shopee สามารถช้อปปิ้งจากร้านค้า อีคอมเมิร์ซบนแพลตฟอร์มได้แล้ว ยังให้ผู้ใช้สามารถสั่งอาหารจากร้านค้าใกล้เคียงในแอปพลิเคชัน Shopee ได้อีกด้วยคล้ายๆกับ GrabFood นะคะ แล้วก็ Robinhood ไลน์ แมน และอื่นๆนะคะ ซึ่งในอนาคตเราก็ต้องมาดูกันว่า Shopee จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่เข้ามาอีกนะคะ หก ทำให้การจ่ายเงินกลายเป็นเรื่องกล้วยๆ หลายครั้งหลายหนเวลาจะซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์เนี่ย ระบบการจ่ายเงินมักจะมีอิทธิพลต่อลูกค้า เช่นถ้าเกิดว่าระบบจ่ายเงินมีความซับซ้อนยุ่งยาก และมีช่องทางการชำระเงินที่เลือกน้อย จากนั้นลูกค้าก็จะได้ของชิ้นนั้นมากๆ จะทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจไม่ซื้อได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น Shopee Food จึงมีช่องทางการชำระเงินหลากหลายช่องทางนะคะ เช่น ชำระเงินผ่าน Mobile Banking Internet Banking Online Banking มีการตัดเงินจากบัตรเดบิต บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็มีการผ่อนชำระได้ถึงสูงสุด หก เดือน ชำระผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ชำระผ่านเงินปลายทางค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เพราะแต่ละคนก็มีบัญชีธนาคารที่หลากหลาย หรือบางคนก็มีบัตรเครดิตนะคะ เจ็ด Shopee Coins หรือ Cashback Shop แล้วได้เงินคืน และจัด Fresh Fresh Sale Shopee Coins คือเงินเสมือนจริงของ Shopee ซึ่งลูกค้าจะได้รับ Shopee หลังจากที่คลิกได้รับสินค้าแล้ว ซึ่งจะนำ Shopee Coins นะคะ มาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าในครั้งต่อไปได้ แปด รองรับการ Integrate กับแพลตฟอร์มอื่น ถึงแม้ว่า Shopee จะมีระบบการจัดขายที่ดีอย่าง Shopee Seller Center นะคะ แล้วคนที่ขายกับ Shopee เนี่ย ก็จะสามารถนำระบบร้านค้า Integration กับแพลตฟอร์มขายอื่นๆได้ค่ะ
ผลกระทบในทางลบ การช้อปปิ้งออนไลน์ได้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของใครหลายๆคน จากเดิมที่อาจจะซื้อสินค้าบางชิ้นเพื่ออำนวยความสะดวกไม่ต้องไปร้านค้า แต่ปัจจุบันพบว่าบางคนก็ใช้บริการออนไลน์ในการสั่งซื้อสินค้าแทบทุกอย่าง เพื่อความสะดวกสบายอีกทั้งยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายสำหรับผู้ซื้อ Shopee เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดที่บุกตลาดในประเทศไทยตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มแรกได้จัดโปรโมชั่นโหดๆ เน้นที่การจัดส่งสินค้าฟรี และ Shopee ก็ได้ปรับเงื่อนไขในการจัดส่งมากขึ้น มีการผุดโปรโมชั่นใหม่ๆ แบ่งเบาภาระร้านค้าได้บ้าง หรือมีโปรส่งฟรีให้ลูกค้าได้บ้าง รวมถึงมีโค้ดส่งฟรีให้กับลูกค้า เมื่อมีการใช้บริการผ่าน AirPay จากที่มีโค้ดส่งฟรีได้เดือนละ สี่ ครั้ง เริ่มปรับเป็นส่งฟรีเดือนละ สอง ครั้ง แต่มีเงื่อนไขตามมาอีกมากมาย ไม่ได้ใช้ง่ายแบบง่ายๆเหมือนเดิม หลายคนมองว่าเป็นการส่งฟรีที่ไม่ฟรี ลูกค้าไม่แฮปปี้ Shopee สุ่มการขนส่ง ได้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเมื่อ Shopee ได้ประกาศปรับเปลี่ยนนโยบายการจัดส่งสินค้าครั้งใหญ่ เรียกว่าสะเทือนทั้งฝั่งผู้ซื้อและร้านค้า จนถึงขึ้นแฮชแท็ก Shopee ไม่ต้องสาระแน ติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ทำเอานักช็อปและชาวเน็ตต่างไม่พอใจกันยกใหญ่ Shopee ได้อธิบายถึงการจัดส่งแบบใหม่นี้ว่าเป็นการขนส่งแบบมาตรฐานของ Shopee นั่นคือ ทางระบบจะเป็นคนเลือกบริการขนส่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้า โดยดูจากความรวดเร็วในการจัดส่ง พื้นที่ให้บริการ น้ำหนักพัสดุ โดยแบ่งเป็นการจัดส่งเป็น ห้า รูปแบบได้แก่ หนึ่ง Standard Delivery สอง Standard Delivery Bogie สาม Shopee Standard Thailand Post อี เอ็ม เอส สี่ Economy Thailand Post Logistics Mail ห้า Other Logistics สำหรับพื้นที่ห่างไกลจะมีการเก็บค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาท จากการขนส่งปกติ ทาง Shopee จะเลือกผู้จัดส่งให้ โดยลูกค้าไม่มีสิทธิ์รู้จนกว่าจะขึ้นในระบบ ซึ่งราคาจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด บาท ไปจนถึง สองร้อยสาม บาท แต่หลายคนกลับให้ความเห็นว่าหลังจากการปรับทำให้ราคาค่าส่งแพงขึ้นไปด้วย แต่เดิมที่ค่าส่งเพียงหลักสิบ แต่บางสินค้าค่าส่งพุ่งไปถึงหลักร้อยก็มี จนต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการซื้อสินค้า ไม่ต้องคิดแทน เพราะลูกค้ารู้ดีที่สุด ส่วนที่มาของ Shopee ไม่ต้องสาระแน เป็นการสะท้อนว่า Shopee ไม่ต้องเลือกผู้ส่งสินค้าให้ เพราะลูกค้าย่อมรู้ดีที่สุดว่าตนเองถูกชะตากับบริการของขนส่งเจ้าไหน ไม่ใช่แค่ปัจจัยด้านราคาที่ผู้บริโภคต้องการค่าส่งถูกที่สุด คุ้มที่สุด เหมาะสมที่สุด แต่ยังมีเรื่องบริการที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญ บางเจ้าส่งเร็ว บางเจ้าส่งช้า บางเจ้าโทรมายืนยันที่อยู่ก่อน บางเจ้าพนักงานให้บริการไม่ดี หลายๆ อย่างล้วนขึ้นอยู่กับความถูกใจของลูกค้าทั้งสิ้น ลุยระบบโลจิสติกส์ การปรับเปลี่ยนนโยบายในการจัดส่งครั้งนี้ คาดว่าส่วนหนึ่งเป็นการลุยเรื่องระบบโลจิสติกส์ของตนเองด้วย เพราะ Shopee ได้วางอีโคซิสเทมมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่การเปิดคลังสินค้า Shopee Warehouse ด้วยพื้นที่กว่า สามหมื่น ตารางเมตร ย่านสมุทรปราการ พร้อมกับบริการ Shopee Express เป็นหน่วยส่งสินค้าของ Shopee เอง ที่ช่วยในเรื่องของการรับ แพ็ค และจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันสินค้าสามารถเตรียมจัดส่งสินค้าได้ภายใน แปด ชั่วโมงหลังจากมีคำสั่งซื้อ และกว่าครึ่งของสินค้าจะถูกส่งให้ Shopee Express ส่วนที่เหลือจะถูกจัดส่งโดยพันธมิตรโลจิสติกส์รายอื่นๆ แต่ Shopee เองก็เร่งพัฒนาบริการของ Shopee Express ให้เท่าทันกับบริการเจ้าอื่น เพราะจากหลายความคิดเห็นพบว่า คนไม่ประทับใจในการขนส่ง มีการจัดส่งที่ล่าช้ากว่าเจ้าอื่นอย่างมาก กระทบแบรนด์ระยะยาว กลายเป็นวิกฤตใหญ่ที่แบรนด์จะต้องรับมือตั้งแต่ต้นปี เพราะการขนส่งสินค้าเป็นหัวใจหลักของการซื้อสินค้าเลยก็ว่าได้ ซึ่งดราม่าครั้งนี้กระทบทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย ทางร้านค้าเองก็เลือกจัดส่งไม่ได้ ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการใช้งานได้ โดยกระแสในทวิตเตอร์เริ่มเห็นว่าหลายคนเริ่มเปรียบเทียบค่าส่งกับแพลตฟอร์มอื่น และพร้อมที่จะย้ายค่ายโดยไม่รีรอ เพราะไม่มีโค้ดที่เป็นสิ่งดึงรั้งเขาไว้ หลายคนใช้บริการ Shopee เพราะมีโค้ดส่งฟรี โค้ดลดราคา แต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงแบบนี้ อาจจะทำให้ลูกค้าโบกมือลาเอาง่ายๆ